อยากรู้อยากเห็นพญานาคว่ามีจริงหรือไม่ และขอโชคลาภดีไหม หลวงปู่ไดโนเสาร์มีวิธีมาบอกแล้ว ครั้งหนึ่ง มีโยมมาปรึกษากับหลวงปู่หา สุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคที่ภูกุ้มข้าว โดยได้ถามหลวงปู่ไว้ดังต่อไปนี้ โยมได้ถามว่า หลวงปู่เจ้าขา บนยอดภูกุ้มข้าว เขาเขียนไว้ว่า รูพญานาค โยมเลยสงสัยว่า พญานาคมีจริงหรือไม่เจ้าคะ ช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับพญานาคออกบ่อยๆ หนูเลยอยากมากราบขอโชคขอลาภกับพญานาคท่านนะคะ หลวงปู่ได้เมตตาตอบไปว่า มีสิคุณ พญานาคมีจริงๆนะ โยมก็ถามว่า หลวงปู่ทราบได้ยังไงว่ามีเจ้าคะ หลวงปู่ท่านว่า หลวงปู่ยกขวดนมเปรี้ยวชนิดหนึ่งขึ้นมา แล้วถามว่า ในนี้มีอะไรคุณ โยมก็ตอบว่า แลคโตบาซิลัสเจ้าค่ะ หลวงปู่ท่านว่า ไอ้ลัดลัดนี่มันคืออะไร โยมก็ว่า ภาษาเขาเจ้าค่ะ คือแบคทีเรีย เป็นสัตว์ตัวเล็กๆเจ้าค่ะ หลวงปู่ท่านก็ว่า ทำไมคุณรู้ว่ามีล่ะ โยมก็ตอบว่า ก็นักวิทยาศาสตร์ เขาใช้กล้องส่องดูเจ้าค่ะ ดูด้วยตาเปล่าๆไม่เห็น หลวงปู่ท่านก็ว่า การดูของแบบนี้ ต้องใช้อุปกรณ์ดู ดูพญานาค ก็ต้องใช้อุปกรณ์ดู พญานาคเป็นสัตว์ในโลกทิพย์ ก็ต้องใช้ตาทิพย์ดู ไม่มีตาทิพย์ ก็ไม่เห็นของทิพย์ ไม่มีหูทิพย์ ก็ไม่ได้ยินเสียงทิพย์ ไม่มีกายทิพย์ ก็ไม่ได้ไปโลกทิพย์ เราไม่เห็น ก็ไม่ได้แสดงว่าไม่มี โยมได้พูดขึ้นมาว่า อย่างนั้น โยมก็ไปกราบไหว้ ขอโชคขอลาภได้สิเจ้าคะ หลวงปู่ท่านว่า ผิดไปกันใหญ่แล้ว รอแต่ไปขอคนอื่น มัวแต่ไปขอคนอื่น ไม่ทำเอง เราจะได้หรือเปล่า พญานาคเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลก ร่วมวัฏสงสาร เคารพกัน อยู่ด้วยกันตามอัตภาพ ไม่ใช่ไปกราบไปไหว้ เป็นของนอกเหนือคำสอนพระพุทธเจ้า ยิ่งกราบยิ่งไหว้ ยิ่งหนีไกลจากปัญญา หนีไกลจากพระธรรม การกราบการไหว้พญานาค ไม่ใช่คำสอนของพระองค์ท่าน อย่าพากันทำเกินคำสั่งคำสอน โชคก็ดี ลาภก็ดี มัวแต่ไปแบมือขอคนนั้นคนนี้ สิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณก็ไม่ต่างจากขอทาน ไม่ต่างจากลูกนก มัวแต่รอเหยื่อที่พ่อแม่เอามาป้อน แขนเราก็มี ขาเราก็มี ทำไมไม่ทำเอา มัวแต่ขอเขา ขอเขา สุดท้ายเราก็เป็นไอ้ขี้ขอ อยากได้อะไรก็ขอ ก็ขอ เป็นพวกขอทานผู้ดี ขอทานปัญญาชน เรียนมามาก ศึกษามาสูง กลับมาทำตัวเป็นขอทาน หมูหมาก็เป็นเพื่อนร่วมโลก ร่วมวัฏสงสาร ทำไมไม่ไปขอ พวกนั้นก็สัตว์ในโลกเหมือนกัน โยมก็ได้พูดว่า ก็ต่างกันนี่คะหลวงปู่ หมูหมาบันดาลโชคลาภให้หนูไม่ได้ หลวงปู่ท่านว่า ก็นั่นสิ แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่า พญานาคเขาจะดลบันดาลให้คุณได้ คนฉลาด หมูหมาก็บันดาลโชคให้ได้ บางคนเลี้ยงหมู เลี้ยงหมาแล้วขาย เขาก็มีโชคมีลาภ โชคลาภจากการทำงาน ไม่ใช่แบมือขอ เขาพวกนั้นไม่ใช่ขอทานปัญญาชน ไม่ใช่ขอทานที่การศึกษาสูงนะ พญานาคเรารู้ว่ามี ก็มี แต่ไม่ใช่ไปเคารพกราบไหว้ ขอโชคขอลาภ เข้าใจนะ ความเป็นมาของพญานาค และเหตุผลที่ไม่ควรกราบไหว้พญานาค พญานาคมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน โดยเฉพาะบันทึกจากพระไตรปิฎกที่มีมา 2,000 กว่าปี ได้กล่าวถึงพญานาคหลายครั้ง และมีอิทธิพลต่อชาวพุทธเป็นอย่างมาก มาดูกันว่า พญานาคจริงๆแล้วเป็นอะไรกันแน่ พญานาคนั้นจัดเป็นกำเนิดในอบายภูมิ คือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน คำว่าติรัจฉาน แปลว่า ขวาง คือเมื่อเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว จะขวางต่อมรรคผลนิพพาน คือไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ และอีกนัยหนึ่ง คือมักจะเดิน หรือคลานตัวแนวขวาง เกิดด้วยโมหะมูลจิต พญานาคเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมาก มีผู้เข้าใจผิดว่าพญานาคเป็นเทวดา เพราะแหล่งที่อยู่พญานาค คือโคนเขาสิเนรุที่จมอยู่ใต้สมุทร อันเป็นที่อยู่ของเทวดา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับนาคเลย แม้แต่เทวดาที่อยู่ใกล้มนุษย์ก็มีเยอะแยะ เช่นกุมมัฏฐเทวดา เทวดาอยู่พื้นดิน รุกขเทวดา เทวดาอยู่ต้นไม้ อากาสัตถเทวดา เทวดาในอากาศ ฉะนั้น ถึงแม้เทวดาและมนุษย์จะใกล้กัน แต่ก็กำเนิดต่างกัน อยู่คนละภูมิ เทวดาและนาคก็เช่นกัน นาคอยู่ใกล้เทวดา แต่ก็ไม่ใช่เทวดา พญานาคมีหลายพันธุ์ เช่น ชนิดไม่มีพิษ มีพิษที่ผิว พ่นพิษได้ และแค่ถลึงตา สิ่งที่มองอยู่ถึงกับมอดไหม้ นาคที่มีฤทธิ์มาก จะมีที่อยู่แสนสบาย มีเพชรนิลจินดามากมาย ครั้งพุทธกาล มีนาคแปลงร่างเป็นมนุษย์ ปลอมตัวมาบวชด้วยศรัทธา แต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ เนื้อความในพระไตรปิฎกมีดังนี้ ก็โดยสมัยนั้นแล นาคตัวหนึ่งอึดอัดระอา เกลียดกำเนิดนาค จึงนาคนั้นได้มีความดำริว่า ด้วยวิธีอะไรหนอ เราจึงจะพ้นจากกำเนิดนาค และกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้วได้ดำริต่อไปว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้แล เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม หากเราจะพึงบวชในสำนักพระสมณะ เชื้อสายพระศากยบุตร ด้วยวิธีเช่นนี้ เราก็จะพ้นจากกำเนิดนาค และกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นแล้ว นาคนั้นจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม แล้วเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายจึงให้เขาบรรพชาอุปสมบท สมัยต่อมา พระนาคนั้นอาศัยอยู่ในวิหารสุดเขตกับภิกษุรูปหนึ่ง ครั้นเป็นจุดสมัยแห่งราตรี ภิกษุรูปนั้นตื่นนอนแล้ว ออกไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ครั้นภิกษุรูปนั้นออกไปแล้ว พระนาคนั้นก็วางใจจำวัด วิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู ขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ครั้นภิกษุรูปนั้นผลักบานประตูโดยตั้งใจจะเข้าวิหาร ได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู เห็นขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ก็ตกใจจึงร้องเอะอะขึ้น ภิกษุทั้งหลายพากันวิ่งเข้าไปแล้ว ได้ถามภิกษุรูปนั้นว่า อาวุโส ท่านร้องเอะอะไปทำไม ภิกษุรูปนั้นตอบว่า อาวุโสทั้งหลาย วิหารนี้ ทั้งหลังเต็มไปด้วยงู ขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ขณะนั้นพระนาคนั้นได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงนั้น แล้วนั่งอยู่บนอาสนะของตน ภิกษุทั้งหลายถามว่า อาวุโสท่านเป็นใคร นาคได้ตอบว่า ผมเป็นนาคขอรับ ภิกษุอาวุโส ท่านได้ทำเช่นนี้เพื่อประสงค์อะไร พระนาคนั้นจึงแจ้งเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ใน เพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วได้ทรงประทานพระพุทธโอวาทแก่นาคนั้นว่า พวกเจ้าเป็นนาค มีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดเจ้านาค จงไปรักษาอุโบสถในวันที่14ที่15และที่8แห่งปักนั้นแหละ ด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นจากกำเนิดนาค และจะกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ครั้นนาคนั้นได้ทราบว่า ตนมีความไม่งอกงามในพระธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ก็เสียใจหลั่งน้ำตา ส่งเสียงดังและหลีกไป ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งความปรารถนาตามสภาพของนาค มีสองประการนี้ คือเวลาเสพเมถุนธรรมกับนางนาค ผู้มีชาติเสมอกันหนึ่ง เวลาวางใจนอนหลับ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาคสองประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสัมบัน คือสัตว์ดิรัจฉาน ภิกษุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย เมื่อพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์ อยู่ภพภูมิสูงกว่า จึงไม่ควรไปกราบไหว้นาค เพราะมนุษย์สามารถปฏิบัติธรรม ยกระดับจิตให้สูงได้ ส่วนนาคไม่สามารถทำได้ บางคนกราบไหว้ เพราะเห็นว่านาคมีฤทธิ์ ตรงนี้เกิดจากความไม่เข้าใจเรื่องของการบูชา พระพุทธเจ้า สรรเสริญการบูชาผู้มีคุณธรรม และผู้มีวัยวุฒิ ไม่ได้ให้บูชาผู้มีฤทธิ์ โดยเฉพาะฤทธิ์ที่เกิดจากโลกิยจิต โลกิยฌาน สามารถเสื่อมได้ อย่างพระเทวทัตเป็นต้น หากเรารู้ว่า นาคทำดี เช่นนาคมีการรักษาศีลอุโบสถ ก็สามารถอนุโมทนาบุญกับนาคได้